สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมมอสช่องทางธรรมชาติครับ เมื่อ 2 เดือนก่อนผมก็มีโอกาสนะครับได้ ดูแลต้นกล้วยนะครับ ที่ผมปลูกทิ้งไว้นะครับ ผลปรากฏว่ามันไม่ค่อยโตครับ ก็เลยทำการขูดเอาหญ้าออก ขูดหน้าดินเอาหญ้าออก แล้วก็พรวนดิน ให้อากาศมันเข้าไปในดินนะครับ ดินแข็งมากเลยครับ มือแตก พอพรวนดินเสร็จ ผมก็เอาเศษของกล้วยตากนะครับโรยโรยโรยบนหน้าดินครับ หลังจากนั้นก็เอาพวกเปลือกกล้วยนะครับ ที่ผมได้แกะแล้วเอากล้วยไปตากเนี่ย คือผมแปรรูปกล้วยตากด้วยนะครับ ก็เอามาคลุมหน้าดินครับผม คิดว่ากล้วยเนี่ยเวลามันย่อยสลายแล้วมันก็น่าจะเป็น ธาตุอาหารให้กับต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ช่วย ควบคุมความชื้นบริเวณหน้าดินของ ต้นกล้วยต้นนี้นะครับ แต่ดูทีแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะตายไปแล้วนะครับ ต้นกล้วยต้นเนี้ย พอคลุมด้วยเปลือกกล้วยเสร็จก็เอาฟางเก่านะครับ ที่ผมมีอยู่นะครับ มาคลุมไว้อีกรอบนึงนะครับ เพื่อให้มันเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆที่อยู่หน้าดินนะครับ ได้มีที่ซ่อนตัวแล้วก็ พรวนดินทำที่อยู่อาศัย ย่อยสลายพวกเศษซากพืชซากสัตว์เพื่อคายธาตุอาหารมาให้ต้นกล้วยต้นนี้นะครับผม พอเราคลุมด้วยฟางเสร็จแล้วก็ รดน้ำนะครับ ด้วยบัวรดน้ำ ภายในสวนผมก็มีสระน้ำอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ ก็ดูแลกันไปครับ ทีแรกเนี่ยต้นไม่โตเลย ก็รดน้ำ แทนที่จะรดน้ำเปล่าๆนะครับ เราก็เอา ปุ๋ยที่เราหมักไว้นะครับ มาผสมด้วยนิดหน่อยนะครับ ก่อนรดน้ำนะครับ อันนี้เป็น น้ำหมักรสจืดนะครับ ที่ใช้หน่อกล้วยนะครับ มาหมักนะครับผม เพื่อทำให้ มีธาตุอาหาร แล้วก็ให้ความชื้นหน้าดิน ให้กับสิ่งมีชีวิตได้อยู่รอดได้นะครับ ผมก็ทำไปทุกต้นเลยครับ พอ 2 เดือนผ่านไปนะครับ ผลปรากฏว่าก็ได้ผลดีอยู่ครับ กล้วยก็เจริญเติบโตขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยครับ ผิดหูผิดตาเลย เนี่ยครับ ดินข้างในเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีสีเข้มขึ้นครับ แล้วก็ มีความชื้นอยู่นะครับ แตกต่างจาก ครั้งแรกที่ผมขุดเลยนะครับ ขุดตอนนั้นเนี่ยโหแข็งมากครับ เรียกได้ว่าขุดไปเด้งคืนเลยครับ มือเนี่ยแตกเลย เนี่ยครับก็มีต้น มีใบออก มียอดออกนะครับรู้สึกว่าใบจะออกมาเยอะเลยครับ แต่ต้นแค่นี้ก็จะปล่อยใบไปนะครับโดยที่ไม่ ตัดใบนะครับเนี่ยครับเศษเปลือกกล้วยก็ยังอยู่นะครับ หลังจากนี้เราก็ให้ รดน้ำเรื่อยๆนะครับ2วันครั้งตอนช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับค่อนข้างที่จะ มีลมแรงแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแล้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับวันเว้นวันหรือ3วันครั้งอะไรเงี้ยครับ หรือสัปดาห์ครั้งแต่ว่าสัปดาห์ครั้งเนี่ยควรให้เยอะหน่อย ต้นกล้วยนี่ก็ต้องการการดูแลเช่นกันนะครับถ้าไม่ดูแลต้นก็ไม่แข็งแรงเหมือนที่ผมทดลองในครั้งแรกนะครับคือปลูกทิ้งแล้วต้นก็ แคะแกนนะครับไม่โตนะครับอันนี้ปัจจุบันนะครับในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับต้นก็เริ่มสมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมครับผม